อุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
โอ้น่ารักอ่ะ
<laughs>
วันนี้ก็จะมาทำกับข้าวให้อาจารย์ยิ่งศักดิ์รับประทานนะครับกับเมนูที่มีชื่อว่าหอยทอดจี๊ดจ๊าด
โอ้โห หอยทอดจี๊ดจ๊าดเลยครับอาจารย์
ใช่ไปดูกติกาครับ
กติกาของเราก็คือ ดารารับเชิญต้องทำอาหารภายใน สิบ นาที โดยเลือกใช้วัตถุดิบที่รายการเตรียมไว้ เรามาดูกันครับว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์จะกินได้หรือเททิ้ง
สิบนาทีถัดจากนี้ไปน้องไต้ฝุ่นของเราจะทำหอยทอดจี๊ดจ๊าดดูสิจะจี๊ดจ๊าดแล้วกินลงหรือเปล่าอ่าปกติกินหอยอยู่แล้วใช่ไหม
กินก็กินหมดเลยครับผม <chuckles>
เหรอแล้วชอบหอยอะไรเป็นพิเศษไหม่
อาชอบหอยนางรมครับ
หอยนางรม
ชอบกินสดๆครับ <chuckles>
โอ้ยเหรอ ต้องตัวใหญ่ๆ
ต้องตัวใหญ่ๆครับอาจารย์
อ๋อ
<chuckles>
น้องไต้ฝุ่นจะลงมือเลยไหมพร้อมไหมเมนูหอยทอดจี๊ดจ๊าด
โอ้โหนี่เราไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วแหละครับผม
พร้อมนะอ่ะสิบนาทีลงมือครับเอาล่ะ
อาจารย์จะไม่ไม่ช่วยผมหน่อยเลยเหรอครับ
ไม่ช่วยไม่ช่วยฉันเปิดเตาให้ฉันเปิดเตาให้
เอ่อโอ้โหหอยทอดต้องเริ่มด้วยอะไรอ่ะกระเทียมอยู่นี่อ่ะ
ปกติอยู่บ้านทำกับข้าวให้ใครกินน่ะ
โอ้โหผมทำแต่เมนูง่ายๆครับอาจารย์
แต่ก็มีคนกินอยู่ที่บ้านประจำอยู่แล้วใช่ไหม
มีคุณแม่ครับผม
อย่าเลยฉันไม่เชื่อหรอก
จริงๆครับแม่ผมชอบทำน้ำพริกกากหมูให้กินครับ
น้ำพริกกากหมูลำก่อน
ลำขนาดนะครับผม
ลำขนาด
อ่าน้ำมันน้ำมันน้ำมัน
น้ำมันอุ๊ย
<chuckles> ขอบคุณครับอาจารย์
เห็นผู้ชายหล่อๆแล้วอยากช่วยอ่ะ เป็นคนชอบร้องเพลงแต่เด็กหรือเปล่า
ไม่ครับอาจารย์จริงๆผมเต้นตั้งแต่เด็กผมเป็นนักลีลาศครับ
อ๋อเต้นเหรอ
ใช่ครับผมเป็นนักกีฬาลีลาศตั้งแต่เด็ก
นักกีฬาลีลาตั้งแต่เด็กมีเคล็ดลับในการทำยังไงให้ตัวเองดูหล่อขึ้นทุกวันทุกวันไหมอ่ะ
โอ้ผมเอาจริงๆนะอาจารย์ผมไม่ได้ทำอะไรเลยหมายถึงว่าแบบเป็นคนไม่ค่อยเข้าคลินิกครับ
จริงเหรอ ขอโทษนะ อุ้ยก็ไม่เสริมนะ
หน้าผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับอาจารย์
เหรอจมูกล่ะ
จมูกจับได้ครับ
จริงเปล่า
จริงครับ
อุ้ยของจริงอ่ะดู
ของจริงครับ <laughs> ใช่ครับนิ่มๆครับอาจารย์
ดูนิ่มๆหยุ่นๆน่ะ โอ้ยตายของแท้หมดเลยอ่ะ ใส่อะไรต่อจะน้องไต้ฝุ่น
เอ เอ่อ อ่า
เลือกหอย
เลือกหอยใส่หอย
อ่าหอยอะไร
เอาหอยทั้งสองอย่างเลยก็ได้มั้ง
เอาหอยสองอย่างเลยค่ะไต้ฝุ่นใช้หอยสองอย่างนะคะ
ครับผม
หอยจริงกับหอยปลอม
ครับผม
ใส่หอยอะไรเราช่วยเขาใส่ได้ไหมแต่เขาบอก อ่าไม่ได้เขาไม่ให้
เออไม่ได้ไม่ไม่ได้ด้วยเหรอครับ
เราต้องรีบไหมอะพี่ว่ากระเทียมน้องจะไหม้
จะไม่แล้วครับโอเคครับ เดี๋ยวรอรอผัดไปก่อนนะครับให้ ให้หอมครับ
อ๋อรอผัด
<laughs> โคตรโม้เลยผม
ผัดหอยให้หอมก่อนนะคะผัดหอยให้หอมค่ะ
อันนี้จริงๆแล้วเราก็ต้องปรุงตั้งแต่ตอนนี้หน่อยนึงเนาะครับ
อ๋อเหรอคะปรุงค่ะปรุงอีกนะคะค่ะ
ต้องปรุงด้วยครับผมการ
จ้า โอเคค่ะน้องกำลังจะปรุงค่ะ
อ่า ใส่ผงปรุงรสตามใจชอบนะครับ
ผงปรุงรสยี่ห้อตามใจชอบ
นี่
พี่ไต้ฝุ่นเคยกินหอยทอดไหม
เคยกินแต่ว่าผมทำไม่เป็นอ่ะอันเนี้ยมันต้องมีเหมือนแป้งกับไข่
อ่ะก็หยิบซิเอาแป้งอะไรก็เอาไข่ก็มี
เอาแป้งนี้อ่ะ
อ่ะแป้งอะไรล่ะใส่ซิ
เหลืออีกห้านาทีนะคะ
ครับผมมาอาจารย์ผมทำไปผมก็เกรงใจอาจารย์เหลือเกิน
ไม่เป็นไรหรอกน้องไต้ฝุ่นทำที่น้องถนัดเถอะ
เอ้า เอาทำไมมีแต่ไข่ต้มหมดเลย
เอ๊ะ อ่ะอันนี้เย็นๆน่าจะใช่
อ๋อ
ฉันเดาเธอต้องจับไข่เย็นๆไข่เย็นๆแสดงว่าไข่สด
อ๋อครับถ้าไข่
อ๋อแค่นี้เลย
ใส่น้ำด้วยอะไร
อุ้ยตายสูตรง่ายเนาะแค่น้ำไข่และแป้งอะไรก็ไม่รู้ ก็สามารถทำหอยทอดจี๊ดจ๊าดได้
นี่
แป้งเป็นตอนๆเลย ใช้ได้อะน้องไต้ฝุ่นพี่ปลื้ม
<laughs> เออ
พี่อยากให้ไต้ฝุ่นมาอยู่กับพี่จังเลยอ่ะ
ครับ
พี่อยากสอนวิธีการทำอาหารให้อ่ะ
โอ้ ดีเลยครับผม
อืม เป็นสูตรที่เดียนกล้าสรุปได้ว่าเสียดายหอยค่ะ
<laughs>
อ่ะโอเคได้แล้ว
ได้แล้ว
อ่ะเอากระทะมาตั้ง
ตั้งใส่ไปเลยครับ
อ๋อจี๊ดจ๊าดใส่ไปเลย
ครับ ใช่ครับ
เป็นผู้ชายที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากคุณผู้ชมเจ้าค่ะเดียนชอบค่ะ
ครับ
คิดอะไรก็ทำแบบนั้นนะคะเดียนปลื้มแทนโอ้ยหน้าตาใช่มากเลยอ่ะ
ใช่หอยทอดเหรอ
ใช่ โอ้ใช่เลยคุณผู้ชมเจ้าขาหอยทอดแป้งร่อนด้วยนะคะอย่านะคะ โอ้ยโอเคเลยเก่งอ่ะ
เดี๋ยวรอมันร้อนก่อนนะครับผม
รอให้มันร้อน
อาจารย์ชอบรสชาติแบบไหนครับ
อ่ะไม่เลือกแล้วยังไงมา
<laughs>
มาถึงจุดนี้แม่จะไม่เลือกอะไรอีกแล้วแม่ว่าสายไปลูก
ไม่เลือกไม่เลือกอะไรแล้ว มันต้องเผ็ดอะทำไงอะครับ
อ๋อมันต้องเพสเหรอ นี่ไงเห็นมี
มีพริกครับ <laughs> ไข่เจียว ไข่เจียว
เธอต้องทำให้กรอบไหมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับอาจารย์อ่ะ
ไม่ถ้าเธอเธอไม่ชอบแบบกรอบใช่ไหม
ชอบแบบ นุ่มๆอะ
อ๋อนุ่มๆอันนี้ ชอบกรอบก็ต้องตรงนั้นชอบนุ่มๆตรงนี้
นี่โอเค โห
ใกล้เคียงมากเลย
โห ไม่ได้เลยอาจารย์ <laughs> คนละ
ทำเธอเอาเธอมาถึงแค่นี้แล้วต้องทำยังไงต่อ
ไม่ได้แล้วมันสุกไปแล้วอะครับ
จะใส่พริกใช่ไหม
เออแต่ว่ามันนั้นไปแล้ว
ก็ใส่ไปเลยใส่ไปคลุกเลย อืมหอยฉุนหอยฉุนมากเลยอ่ะ
ครับอาจารย์ชอบทานหอยไหมครับ
อาจารย์ไม่ทานเลย
แล้วครับ
ไม่ทานเลยอ่ะไข่ตรงเนี้ยพอจะทานได้บ้างแต่หอยแม่ไม่นะ
<laughs> ทานชิมไข่ก็ได้ครับ
เออชิมไข่นะ
ครับผม
โอ้ยตายคุณผู้ชมเจ้าขาหอยทอดจี๊ดจ๊าดตำรับไต้ฝุ่น น่ารับประทานมากค่ะใช้ได้เลยดูหน้าตาน่าทานมากปิดแล้วเหรอใช้ได้แล้วใช่ไหม
เออ ใช้ใช้ได้แล้วครับ
ใช้ได้แล้วนะเอาโอเคเต็มจานคุณผู้ชมเจ้าขาหอยทอดจี๊ดจ๊าดเสร็จแล้วนะคะตายล้วนเป็นแพะเลยค่ะ โอ้ยตายโอเคค่ะโอเคค่ะ หอยกับไข่ลงไปแล้วนะคะคุณผู้ชมเจ้าขา พอแล้วค่ะปรบมือค่ะ อามาชิมหอยแบบหอบๆกันค่ะ
นานเลย <laughs> อันนี้นะครับเป็นเมนูอ่ามิชลินนะครับห้าดาวเลยนะครับผม
โอ้มิชลินห้าดาวช่างกล้าพูดเลยเขาจะมาจับเราไหมอ่ะ
<laughs>
ช่วงอร่อยง่ายได้ใจสนับสนุนโดยโลโบ ช่วงอร่อยง่ายได้ใจ วันนี้เรามีเมนูแสนง่ายมาฝากค่ะ กับเมนูน้ำพริกหมูผัดทรงเครื่อง ใส่น้ำมันพืชลงในภาชนะ ตั้งไฟพอร้อน ตามด้วยเนื้อหมูหั่นผัดพอสุก ปรุงรสด้วยน้ำพริกกะปิตราโลโบ ผัดจนมีกลิ่นหอม ใส่หอมแดงซอย เม็ดมะม่วงหิมพานต์ทอด และพริกขี้หนูสวน ผัดให้เข้ากันรอจนเดือด ตักน้ำพริกหมูผัดทรงเครื่องลงในภาชนะจัดเสิร์ฟ ตกแต่งด้วยพริกขี้หนูสวนและใบผักชี รับประทานคู่กับข้าวไรซ์เบอร์รี่หุงสุก ไข่เป็ดต้มยางมะตูม และผักสด เพียงแค่นี้ก็พร้อมรับประทานแล้วค่ะ กับเมนูน้ำพริกหมูผัดทรงเครื่อง เพียงแค่มีโลโบติดบ้านไว้ ไม่ว่าเมนูไหนก็เป็นไปได้ วันนี้เรามีเมนูอร่อยทำง่ายได้คุณค่า สนับสนุนโดยน้ำมันพืชตรามรกตมาฝากกันค่ะ กับเมนูกระเพราเนื้อไข่ดาว วิธีทำไข่ดาว ใส่น้ำมันผสมตรามรกตไลท์ลงในกระทะ ตั้งไฟรอจนร้อน ใส่พิมพ์ทรงกลมลงในกระทะ จากนั้นใส่ไข่ไก่ลงทอดพอสุก ตักขึ้นเตรียมไว้ วิธีทำกระเพราเนื้อไข่ดาวใส่น้ำมันผสมตรามรกตไลท์ลงในกระทะ ตั้งไฟรอจนร้อน พริกขี้หนูแดงสับ ใส่กระเทียมสับลงผัดจนมีกลิ่นหอม ตามด้วยเนื้อวัวสับผัดพอสุก ปรุงรสด้วยน้ำปลา ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม เติมน้ำผัดให้เข้ากัน ใส่ใบกะเพราและพริกชี้ฟ้าแดงหั่นแฉลบ ผัดให้เข้ากันอีกครั้งแล้วปิดไฟ ตักผัดกะเพราเนื้อใส่จานเสิร์ฟ วางไข่ดาว รับประทานคู่กับข้าวหอมมะลิหุงสุก พร้อมเสิร์ฟค่ะ ครั้งหน้าน้ำมันพืชตรามรกตจะมีเมนูใดมาฝากคุณผู้ชม ก็ต้องรอติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็เททิ้งไปสิ
กะทิคุณภาพ ขาว ข้น หอม มัน ไม่ต้องคั้นเองกะทิ
เซลลดราคาสถานเมือง สูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งถึงสิบ กุมภาพันธ์นี้ เตารีดไฟฟ้าเหลือเพียง สามร้อยแปดสิบ บาท กล้องติดรถยนต์ส่องกระจกเหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เครื่องออกกำลังกายหน้าท้องและต้นขาเหลือเพียง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท โทรศัพท์มือถือเดนโก้ฟิวเจอร์พัทเหลือเพียง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท จักรยานออกกำลังกายเหลือเพียง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ลู่วิ่งไฟฟ้าเหลือเพียง แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท สินค้าส่งฟรีทั่วไทย สั่งซื้อหรือติดตามโปรโมชั่นดีๆได้ที่ ไลน์ แอด Hello Shop ออนไลน์
สามกุมภาพันธ์นี้ เตรียมพบกับฟ้าใหม่ของทุกคน
ฟ้าสีทองผ่องอำไพมันสวยงามจริงๆ
มันคือแสงสว่างของคนที่มีความหวัง
ความหวังที่มาพร้อมเสียงหัวเราะ
ปราบนี่หน้าตาดี นี่มีแฟนยังทีมงานอยากรู้มาก
ยังไม่มีแต่รับสมัครอยู่นะครับ
แล้วอย่างนั้นสเปคมันฮะ
สวยครับสวย
สวยนะ
ต้องลมตายไปนักพัด
เฮ้ยน่ากลัวน่ากลัว โอ้โหชอบเหรอ
รำคาญ เอาพันมาซะแล้ว
และความหวังที่มาพร้อมคราบน้ำตา
อยากให้บ้านมันเสร็จ อยากให้แม่กลับมาอยู่ด้วยกัน
ทุกวันนี้ตาหนูก็ยังไม่ฟื้นอยากได้เงินก้อนนี้ไปช่วยเขา
กลัวตาจะไม่ได้ตื่นขึ้นมาไหม
กลัวที่สุด
อยากให้คุณแม่มีความสุขครับ
ผมไม่มีแม่ผมก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรไปเพื่อใคร
มันมันเหมือนกับเราได้ทำให้กับคนที่ที่เรารักอ่ะเขาได้มีความสุขนะ
คนที่มีหวังยังมีฟ้าเปิดรออยู่
แล้ววันนี้เราจะทำให้ความหวังของคนที่เขาอยากจะสมหวังให้เขาเป็นจริง
วันฟ้าใหม่รอคุณอยู่ ฟ้าใหม่ไม่ตั้งตัวเริ่ม สาม กุมภาพันธ์นี้
มาแล้วค่ะคุณผู้ชม ร้านเด็ดแฟร์ครั้งที่ สี่ รวมร้านเด็ดร้านดังกว่า สองร้อย ร้านกว่า สองพัน เมนู เสิร์ฟอาหารอร่อย คุณภาพดี การันตีจากรายการร้านเด็ดประเทศไทย น่ารับประทานเชียวแหละพร้อมศิลปินดาราความบันเทิงครบครัน สุดจะบรรยายเลยค่ะ คุณผู้ชมวันที่ สองถึงห้า เมษายนนี้ สิบโมงเช้ายาวไปจนกระทั่งถึง สามทุ่มณ Exhibition Hall สิบ Impact เมืองทองธานี จองบูธก็โทรมาเลยนะคะคุณผู้ชมตามเบอร์ที่ขึ้นเลยค่ะ อาจารย์ยิ่งศักดิ์ confirm
เสียงซ่อนรูปจันนี้พบกับเบาะแสสุดป่วน
ข้าพเจ้ามีนามว่าเค
อุ้ย ตัวตีตกต้นเตินต้นตาลติ้งตูตาตีเตยแต่ตมเตยเตย ตมตู้ตกเตยตู้ตาตี
ยินดีมากที่ได้มา ตื่นเต้นนิดนิดหน่อยหน่อย เพราะฉะนั้นให้ตั้งใจฟังและทายได้ว่าผม
มันแค่สองคำเอง
อะไรติดจมูกแล้วฮะอะไรอะไรติดจมูกแล้วฮะ
อันนี้ไม่ไม่ใช่เซ็กซี่
เรียกว่าอะไร
กระขระ
จันทร์ที่สามกุมภาพันธ์นี้สองทุ่มห้านาที
บทสรุปของมหากาพย์หม่ำจกมก ที่คนไทยต้องจดจำจากปากของพวกเขา
แตะไม่ได้นะไอ้ที่เชียงรายเนี่ยนะ
รักผัวไหมถามจริง
ก็รักสิถึงอยู่มาจนป่านนี้ไง
อะไรมั่งที่ทำให้เราร้องไห้
ติดผู้ยงผู้หญิงเรื่องเมียนงเมียน้อยนี่แหละ
โกรธป่ะ
ยังถามอีกเลยว่าโกรธไหม
เคยคิดว่าฉันก็จะมีผัวใหม่จะเลิกกับมันเคยคิดแบบนั้นไหม
เคยคิดแต่ทำไม่ได้
เพราะอะไร
รักผัวเกิน
ซุปเปอร์มัมอังคารนี้สามทุ่มสิบห้าห้ามพลาด
ไม่มีแล้วใช่ไหม
พ่อดุไหมคุณ บี เค แอล
มึงฟังกูพูดไหมเนี่ย
ขอเททิ้งอ่ะสาเหตุที่กินไม่ลงเพราะมันเหนียวหนึบ ไม่มีรสเลยมันมีเผ็ดพริกนิดเดียวแล้วมันก็ไม่ครบตามสูตรนะ
ใช่ครับมันมันมันเลี่ยนอ่ะครับมันแบบว่า แล้วกลิ่นหอยมันตีขึ้นจมูกมากเลย
ค่ะกลิ่นหอยตีขึ้นจมูกค่ะ
<laughs> จริงๆแต่มันแบบ มันยังไงรสชาติมันไม่ไปทางไหนอะ
มันคาวคือยังไม่ทันได้ปรุงรสอะมันมีแต่แป้งอะค่ะทำไมเธอใส่น้ำมันน้อยจังเลยล่ะกลัวอ้วน
ไม่ผมกลัวแบบว่าใส่เยอะไปอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ไหมนายก็เลยขาดความกรอบถ้ามันกรอบหน่อยมันก็ยังพอทนไม่โกรธใช่ไหม
ไม่โกรธ
แต่แม่มีของปลอบใจนะ
โอเคฮะ
ผลิตภัณฑ์ไข่ เค ซี เอฟ มอบให้เอากลับไปทดลองใหม่นะ
ครับผม
โอเคครับและช่วงหน้าอาจารย์ยิ่งศักดิ์จะทำเมนูข้าวมันธัญพืชกับลาบแหนมทอดติดตามครับ ที่ฉันอยากได้ลูกมือแบบนี้จังเลยพอจะทำอะไรช่วยหยิบช่วยส่งแบบนี้ อู้ทอดเก่งจังเลยนะแหนมไปทางแป้ง
<laughs>
ทำไมมันกระจายอย่างนี้ล่ะ ทำไมทอดยังไงแหนมฉันลอกคราบหมดเลย เอ๊ะ
ช่วงอร่อยคู่ครัว สนับสนุนโดยเครื่องครัวสแตนเลสตราหัวม้าลาย วันนี้เรามีเมนูหมูกรอบซอสเกาหลีมาฝากค่ะ ใส่น้ำและเกลือป่นเสริมไอโอดีนลงในหม้อหุงต้ม ยี่สิบสอง เซนติเมตร ชุดสมาร์ทคุกตราหัวม้าลาย ตัวหม้อเสริมแผ่นกระจายความร้อนที่ก้นหม้อ ทั้งกระทะและหม้อใช้กับเตาแม่เหล็กไฟฟ้าได้ดี ชุดนี้ซื้อแล้วคุ้ม ได้ทั้งกระทะ หม้อ ตะหลิว ทัพพี คนให้เข้ากัน นำขึ้นตั้งไฟต้มจนน้ำเดือด นำเนื้อหมูสามชั้นลงต้มโดยหั่นด้านหนังลงต้มโดยใช้ไฟปานกลาง ประมาณ สี่สิบ นาทีจนหมูสุกนุ่ม ตักขึ้นพักไว้จนเย็น ใช้ส้อมจิ้มหนังหมูให้ทั่ว ใช้มีดกรีดหนังหมูเป็นแนวยาว จากนั้นทาน้ำส้มสายชูลงบนหนังหมูให้ทั่วนำไปผึ่งแดดจัด จนกระทั่งหนังหมูแห้งตึง นำหมูสามชั้นที่เตรียมไว้ลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นเตรียมไว้ ในกระทะไวทะลักสามชั้นทรงลึก ยี่สิบแปด เซนติเมตร ชุดสมาร์ทคุก ตราหัวม้าลาย โดยหั่นด้านหนังลงทอดจนหนังหมูสุกพอง กลับด้านทอดต่อจนหมูเหลืองกรอบ ตักขึ้นพักไว้บนตะแกรง หั่นหมูกรอบเป็นชิ้นพอดีคำ เตรียมไว้ ใส่เนยสดชนิดเค็มลงในหม้อด้าม สิบหก เซนติเมตร ชุดสมาร์ทคุก ตราหัวม้าลาย ตั้งไฟพอร้อน ใส่กระเทียมสับลงผัดจนมีกลิ่นหอม ปรุงรสด้วยซอสมะเขือเทศ ซอสพริกโคชูจัง น้ำส้มสายชู น้ำตาลทราย และน้ำผึ้ง เติมน้ำผัดให้เข้ากันจนซอสเริ่มข้น จากนั้นปิดไฟ จัดหมูกรอบลงภาชนะเสิร์ฟ ราดซอสเกาหลี โรยหน้าด้วยต้นหอมซอย และงาขาวคั่ว พร้อมเสิร์ฟค่ะ ไม่ว่าจะทำเมนูอะไรก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เพียงแค่มีเครื่องครัวสแตนเลสตราหัวม้าลาย
กินได้ก็กิน
กินไม่ได้ก็เททิ้งไปสิ
โปรเฮโลเซลลดราคาสถานเมือง สูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งถึงสิบ กุมภาพันธ์นี้ เตารีดไฟฟ้าเหลือเพียง สามร้อยแปดสิบ บาท กล้องติดรถยนต์ส่องกระจกเหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เครื่องออกกำลังกายหน้าท้องและต้นขาเหลือเพียง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท โทรศัพท์มือถือเดนโก้ฟิวเจอร์พัทเหลือเพียง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท จักรยานออกกำลังกายเหลือเพียง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ลู่วิ่งไฟฟ้าเหลือเพียง แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท สินค้าส่งฟรีทั่วไทย สั่งซื้อหรือติดตามโปรโมชั่นดีๆได้ที่ ไลน์ แอด Hello Shop ออนไลน์
สามกุมภาพันธ์นี้ เตรียมพบกับความใหม่ของทุกคน
ฟ้าสีทองผ่องอำไพมันสวยงามจริงๆนะ
มันคือแสงสว่างของคนที่มีความหวัง
ความหวังที่มาพร้อมเสียงหัวเราะ
ปราบนี่หน้าตาดี นี่มีแฟนยังทีมงานอยากรู้มาก
ยังไม่มีแต่รับสมัครอยู่นะครับ
แล้วอย่างนั้นสเปคมันฮะ
สวยครับสวย
สวยนะ
ต้องลมตายไปนับพัน
เฮ้ยน่ากลัวน่ากลัวโอ้โหชอบเหรอ
รำคาญ เอาพันมาซะแล้ว
และความหวังที่มาพร้อมคราบน้ำตา
อยากให้บ้านมันเสร็จ อยากให้แม่กลับมาอยู่ด้วยกัน
ทุกวันนี้ตาหนูก็ยังไม่ฟื้นอยากได้เงินก้อนนี้ไปช่วยเขา
กลัวตาจะไม่ได้ตื่นขึ้นมาไหม
กลัวที่สุด
อยากให้คุณแม่มีความสุขครับผมไม่มีแม่ผมก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรไปเพื่อใคร
มันมันเหมือนกับเราได้ทำให้กับคนที่ที่เรารักอ่ะเขาได้มีความสุขนะ
คนที่มีหวังยังมีฟ้าเปิดรออยู่
แล้ววันนี้เราจะทำให้ความหวังของคนที่เขาอยากจะสมหวังให้เขาเป็นจริง
วันฟ้าใหม่รอคุณอยู่ ฟ้าใหม่ไม่ตั้งตัวเริ่มสามกุมภาพันธ์นี้
มาแล้วค่ะคุณผู้ชม ร้านเด็ดแฟร์ครั้งที่ สี่ รวมร้านเด็ดร้านดังกว่า สองร้อย ร้านกว่า สองพัน เมนู เสิร์ฟอาหารอร่อย คุณภาพดี การันตีจากรายการร้านเด็ดประเทศไทย น่ารับประทานเชียวแลพร้อมศิลปินดาราความบันเทิงครบครัน สุดจะบรรยายเลยค่ะคุณผู้ชมวันที่ สองถึงห้า เมษายนนี้ สิบโมงเช้ายาวไปจนกระทั่งถึง สามทุ่มณ Exhibition Hall สิบ Impact เมืองทองธานี จองบูธก็โทรมาเลยนะคะคุณผู้ชมตามเบอร์ที่ขึ้นเลยค่ะ อาจารย์ยิ่งศักดิ์ confirm
เสียงซ่อนรูปจันนี้พบกับเบาะแสสุดป่วน
ข้าพเจ้ามีนามว่าเค
อุ้ย ตีตกต้นเตินต้นตาลติ้งตูเตตีเตยแต่ตงเตยเตยตงตู้ตกเตยตื้อตาตี
ยินดีมากที่ได้มา ตื่นเต้นนิดๆหน่อยๆเพราะฉะนั้นให้ตั้ง
น้องไต้ฝุ่นได้ทานข้าวที่แบบเพิ่มคุณค่า
อ๋อ
นี่
ครับ
ข้าวธรรมดา ข้าวสารใช่ไหม
ครับ
อยากให้หอมก็รากผักชี
รากผักชี
สองราก
นะครับอ๋อ
ลูกเดือยแล้วก็ถั่วแดงหลวงผลิตภัณฑ์ตราข้าวทอง
ครับ
จัดการเอาไปแช่น้ำแล้วก็ต้มสุกนิ่มใส่ลงไปใส่ลูกเดือยด้วยข้าวโพดเป็นเม็ดเม็ด
อ๋อ
ใส่ลงไปเป็นไงดูน่ากินไหม
โอ้โห
คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ข้าวจะหอมนุ่มแล้วก็มันชวนอร่อยด้วยอัมพวากะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จำนวนข้าวที่มีกับกะทิใส่ลงไปเลยห้าร้อยมิลลิลิตรก็จะได้ข้าวหุงมาเกือบจะเต็มหม้อ
เอาใช้
ใช่
กะทิในการ
แทนน้ำเลยเพราะฉะนั้นออกมาข้าวก็จะสุกนุ่มแล้วก็มีความหอมชวนรับประทานเสียบปลั๊ก
เสียบปลั๊กครับ
ประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีก็สุกแล้ว
อ่า
อ่ะ เราก็ต้องเตรียมน้ำมันสำหรับทอดไปก่อน น้ำมันปาล์มมรกตรับรองจะติดใจ
อืม
ต่อไปก็คือเตรียมหั่นแหนม น้องไต้ฝุ่นอาจารย์ใช้แหนมตราวาสนานะคุณผู้ชมหาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตและตลาดทั่วไปตอนนี้ก็มีแล้วนะคุณผู้ชม แป้งวันนี้ใช้แป้งชุบทอดตราโลโบ ที่ฉันอยากได้ลูกมือแบบนี้จังเลยพอจะทำอะไรช่วยหยิบช่วยส่งแบบนี้
ครับ <laughs>
แล้วก็คนผสมละลายกับน้ำเย็นนะคุณผู้ชมนะ
อืม
เดี๋ยวอาจารย์จะจะทำแล้วก็หยอดลงกระทะน้องไต้ฝุ่นทอดให้อาจารย์นะเพราะว่าอาจารย์จะได้ไปล้างมือล้างไม้ไม่ได้ใส่ถุงมือ
ได้เลยครับ อืม
จัดการน้องไต้ฝุ่นทอดให้อาจารย์นะ
ครับผม
วันหลังก็มาเข้าครัวกับอาจารย์สิ
เอาได้เลยครับอาจารย์
อาจารย์จะสอนเทคนิคในการทอดให้มันลอย
ได้เลยครับลอยเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ลอยเลยอ่ะรับรองได้ฝีมือการทำอาหารของอาจารย์พริ้วนะ
โอ้โหเชื่อครับผมเชื่อครับ
อืม <laughs>
<laughs>
เหมือนกลุ้มใจมากนะลูกนะ โอ้ทอดเก่งจังเลยนะแหนมไปทางแป้งไปทางเลยทำไมมันกระจายอย่างนี้ล่ะ ทำไมทอดยังไงแหนมฉันลอกคราบหมดเลย เอ๊ะตายตายเกิดอะไรขึ้นเนี่ยลูก เดี๋ยวได้กินแล้วข้าวใจเย็นๆเสร็จแล้วเราก็จะจัดการทำให้มันเป็นลาบ
ครับ
ใส่ลงไปในชามเห็นไหม
ว้าว
เสร็จแล้วก็ใส่หอมแดง ผงปรุงราบน้ำตกตราโลโบซองนี้นี่ แล้วก็ต้นหอมซอย
อื้อฮือกลิ่นนี้ใช่เลยครับ
เห็นไหมคะ ใช่เลยไหม
ใช่เลยครับ อืมใช่เลยครับ
ข้าวธัญพืชที่หุงเมื่อครู่เป็นข้าวมัน
อืม
เกรงใจจังเลยอ่ะไม่อยากเสิร์ฟให้น้องไต้ฝุ่นตกอกตกใจในฝีมืออาหารของแม
อื ม่ อ๋อพอข้าวอย่างนี้แล้วกินกับลาบที่เผ็ดๆนี้มันพอดีกันนะ
ใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ยแม่ทำเล่นๆนะลูก
อืม
นี่แม่ยังไม่ปล่อยหมดนะถ้าแม่ปล่อยหมดแล้วหนูงูหัวไม่ขึ้นนะลูกกลับบ้านไม่ถูกนะลูกนะ
นี่ โอ้ <laughs> เสน่ห์ปลายจวักใช่ไหมครับ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเก็บโต๊ะแล้วชิมครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วข้าวมันธัญพืชกับลาบแหนมทอด
ขอบคุณครับอาจารย์ผมจัดการแล้วนะครับ
ใช่
อร่อยครับอร่อยมาก
โอ้โหโอเค
อืมอืม
โอเคนะแหนมกรอบแล้วมีความเป็นลาบไหม
อืม หอม หนามกรอบแป้งกรอบความเป็นลาบนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ
ใช่ไหม
ชัดเจนเลยครับ
ผงปรุงลาบคุณผู้ชมโรโบซองเดียว
อืม
คำว่าลาบเนี่ยถือว่าเป็นสิริมงคลนะต้นปีก็กินอะไรที่มันชื่อไพเราะ
อืมกินลาบกินลาบ
นะ ลาบอย่างเงี้ยรับประทานเสร็จแล้วก็จะมีโชคลาภวันนี้น้องไต้ฝุ่นมารายการเราสนุกไหม
อืม สนุกครับ
นะ
สนุกมาก
เออก็
ตอนนั้นยังเกรงๆอยู่เลยครับ
ไม่เป็นไรยังไงก็ทานต่อไปยังไงก็กลับไปพัฒนาเมนูหอยของหนูหน่อยนะลูกนะ
อืม <laughs>
เออว่างๆแวะมาหาอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะ
ครับ ครับผม
ค่ะวันนี้ขอบคุณน้องไต้ฝุ่นนะขอบคุณมากคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับติดตามชมรายการกินได้ก็กินใหม่นะครับในสัปดาห์หน้าวันจันทร์นะครับสี่โมงครึ่งทาง
ยินดีมากๆเลยครับผม
Workpoint ช่อง ยี่สิบสาม วันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์และน้องไต้ฝุ่นลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บค่ะทานต่อทานต่อค่ะก็เดี๋ยวเราลีลาดกันต่อนะ
โอ้โห ได้เลยครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับผมไต้ฝุ่นนะครับก็อยากจะฝากถึงหลายๆคนนะครับที่ชอบทานอาหารรสเค็มนะครับผมก็อยากจะให้ลอง ลดรสชาติเค็มลงดูนะครับผมเพราะว่ารสเค็มเนี่ยมันก็ทำให้เราเป็นโรคอะไรหลายๆอย่างเลยนะครับโรคไตโรคความดันเอยอะไรนี้นะครับก็อยากจะให้รักสุขภาพกันมากขึ้นนะครับชีวิตเราแค่ สองหมื่น กว่าวันเองนะครับฝากด้วยครับ
วันนี้แขกรับเชิญของอาจารย์ยิ่งศักดิ์หล่อมากหล่อกว่าทุกคนที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์เชิญมาเลยรอนภัทรพ
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
ล โอ้ยกอดโอ้
โอ้ขอบคุณครับ
น่ารักอะ
แล้วก็ซอยนะถูกไหมครับ
หนูซอยไม่เป็นแม่รู้แล้ว
ใช่ครับซอย
ถ้าถ้าถ้าซอยหนูไม่ผ่านลูกแม่ซอยเองดีกว่าแม่ซอยให้ดีกว่าไหม
ให้แม่ซอยนะครับให้แม่ซอยดีกว่า
แม่ซอยดีกว่าเออลูกซอยไม่เก่งอ่ะลูกแม่ซอยค่ะอู้ตายหน้าตาน่ากินมากเลยรอนอุ้ยอยากกินนะ
ผมซอยไม่ค่อยเก่ง
อยากกินน้องรอนนะ กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็เททิ้งไปสิ